อันนี้รถนายกเลยนะ นี่ครับ ไปขึ้นรถ
มีแต่คนนี้เลย
กี่คนครับทั้งหมดกี่คน อีกคน นั่นอีกคนนึง คนไหนอ่ะ เสื้อขาวนักเรียน
มีคนนี้คนนี้แล้วก็คนนู้นครับ
แล้วก็ผู้หญิง
คันนี้คิว
เอาเป็นอย่างเราฮอดมือหม้อแล้วหม้อมาแล้ว
ใจเย็นลูกใจเย็น
เดี๋ยวหม้อมาแล้วบ่เป็นอย่างดอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อตามไปโรงพยาบาล
ทะเลาะกันเดี๋ยว
ครับครับครับเดี๋ยวไปลงมาลูก
ไปขึ้นขึ้น ขึ้นรถเข็นลูก
คันไหนกับคนไหน
คันนี้กับคัน
นี้กับคันนี้ครับ
เดี๋ยวจะถ่ายรูป
โอ้ครับครับ
อันนี้ตกลงกันได้ไหมครับ
ไม่ได้ลูกไม่ได้ น่าจะมีกล้องอยู่นะมีกล้อง
มีกล้องโรงเรียนอยู่
ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต้องแจ้งตำรวจ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่เด้ พี่
ใครจะไปกับน้องนะ
รถพ่อกลางเอารถพ่อกลางมาเลย
ไม่งั้นจะเอากระ
เกล
แม่
เอาบัตรประชาชนให้น้อง
แล้วใครจะเอารถ ใครจะเอารถกลับบ้านอ่ะ
เอารถพ่อกลางไป
มอไซค์อ่ะ
มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไอ้หนุ่มมันจะไป
ข้ามไปข้ามน้องครับ
ไอ้หนุ่มมันจะไปกับลูก
เด็กน้อยขับไปให้ก็ได้
แม่ไป ไปเลย
มาแม่กับรถอ่ะ
อันนี้ปล่อยมาก่อน
น้องบัตรประชาชนเด็กอ่ะ
รีบมา
ไปขึ้นเลยไปเดี๋ยวเข้าไปก่อน
เดี๋ยวให้ลุงแง่จัดการเอา ลุงแง่จัดการให้ดูด้วย
โอ้
ขึ้นไปก่อนเลย
มา
ได้ให้กิ้วลงมาเลยกิ้วลงมา
ตายแง่บอกให้ลงมา
บอกทีแรกเขาจะให้มันไปกับน้องมันก่อนไง
เร็ว
เพราะว่าคันพ่อมันไปแล้วให้กิ้วลงมา
แล้วรถทั้งสองคันก็จะเอาไปได้
ให้คิวไปไง
ถ้าพ่อเขาจะไปแล้วลงมา
ก่อน
ไปก่อนจะตามไป เข้าใจไหมว่าจะตามไปอ่ะโอ้โหพูดไม่รู้เรื่องเลย
ไป เอาเดินไปก็ไม่เก็บลงเนี่ย เอารถไปเนี่ยไปรถไปก็ได้
รถอายงให้หนูกลับไปเลย
อืม เนี่ยคันเนี้ยขับรถพ่อกลางนะกลับ
เอากลับเลยนะ
กลับบ้านเลย เดี๋ยว กูตกใจหมดนะ
เอาไปไว้บ้านแล้วหนูกลับยังไง
เดี๋ยวตามไปรับ